อีกหนึ่งเดือนนะคะ ปรากฏว่าริ้วรอยเนี่ยลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างตัวดิฉันเนี่ยเห็นชัดมากนะคะ ก็คืออานิสงส์ของโบท็อกซ์เนี่ยช่วยให้รอยตีนกา แล้วก็รอยดำคล้ำรอบดวงตาที่อดนอนเยอะๆเนี่ยคือดีขึ้นเยอะมากเลยท่านผู้ชมคะ แล้วก็ตรงจมูกตรงเนี้ยที่แบบย่นๆตรงเนี้ยนะคะ ก็ดีขึ้นนะคะ ทีนี้เคล็ดลับการทาโบท็อกซ์เนี่ยท่านผู้ชมคะ อย่าไปทาเฉพาะตรงที่มีริ้วรอยนะคะ ดิฉันเนี่ยได้พิสูจน์มาเลยนะคะว่า เอ่อ การที่ทาหน้าผากเยอะๆเนี่ยท่านผู้ชมคะ ทำให้คิ้วยกขึ้น ทำให้ตาดูโตขึ้นนิดนึงนะคะ ตอนแรกหาสาเหตุไม่พบว่า เอ๊ะ อยู่ดีๆทำไมตาโตได้ ก็ปรากฏว่า อ๋อ โบท็อกซ์นี่เองนะคะ แล้วเราก็มาทดลองนะคะ ท่านผู้ชมคะ ทดลองพิสูจน์อย่างเป็นรูปธรรมว่า เนี่ย ถ้าเรา ถ้าเรา เอ่อ ใช้มือเนี่ย ดันผิวหนังบริเวณ เอ่อ ขมับตรงนี้ขึ้นไป ก็จะเห็นว่าผิวบริเวณนี้ของเราเนี่ยเต่งตึงขึ้นนะคะ เพราะนั้นก็ เอ่อ เป็นจริงที่พอเราทาหน้าผากเนี่ย เขาก็จะ เอ่อ เราลองดึงผิวหนังบริเวณหน้าผากขึ้นไปเนี่ยท่านผู้ชมคะ คิ้วเราก็จะยกขึ้น ตาเราก็จะโตขึ้นนิดนึงจริงๆ เพราะฉะนั้นดิฉันจึงแนะนำว่าการทาโบท็อกซ์เนี่ยให้ทาทั่วทั้งหน้าทั่วทั้งลำคอ แล้วก็ถ้าหากว่าลำคอเหี่ยวๆเนี่ยท่านผู้ชมคะ ทาที่หลังคอด้วย เพราะว่าถ้าลองลองดึงดูนะคะ ลองใช้ เอ่อ สองนิ้วเนี่ย นิ้วโป้งกับนิ้วชี้เนี่ย ลองบีบ เอ่อ ผิวหนังด้านหลังคอดูเข้าหากันนะคะ จะเห็นว่าด้านหน้าเนี่ยเต่งตึง เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรามาทาเฉพาะด้านหน้าเนี่ย ผลก็จะเกิดช้านะคะ เอ่อ คราวนี้อีกชนิดหนึ่งนะคะ ถือว่าเป็นพระเอกนางเอกสุดยอดของเราเลย ใครใช้ก็ประทับใจ แล้วก็ถ้าใช้ต่อเนื่องกัน สาม เดือน หก เดือนหรือ หนึ่ง ปี อย่างคุณสุร้านแดนทอง ครูนุกูล หรือ เอ่อ ร้านพัฒนาศึกษา หรือคุณจันทรเนี่ย แม้กระทั่งตัวดิฉันเองเนี่ย เห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจนมากนะคะ นั่นก็คือ Miracle Wrinkle Rock Serum นะคะ ตัวนี้จะทำมาจากสารสกัดที่เข้มข้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เอ่อ โดยเฉพาะสาหร่ายแดงที่มีโปรตีนโมเลกุลเล็กมาก ก็จะทำให้ผิวพรรณเนี้ยสวย เนียน กระจ่างใส ดูอ่อนกว่าวัย แล้วก็ปัญหาทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิวเป็นฝ้าเป็นริ้วรอยที่เป็นมานานนะคะ คำตอบสุดท้ายจะรวมอยู่ใน Miracle แต่ราคาค่อนข้างสูง ดิฉันจึงแนะนำให้ท่านเนี่ย ก่อนจะใช้ท่านก็ดูปัญหาของตัวเองว่าจำเป็นที่จะต้องใช้ไหมนะคะ ถ้ายังไม่จำเป็นท่านก็ไปใช้แค่ คิว เท็น ก็พอ
เนี่ยพวกเอดส์พวกอะไรที่เขามี
ค่ะ
อ่ามีตุ่มมีผื่นเนี่ยคือภูมิคุ้มกันของเขาเนี่ยภูมิต้านทานโรคของเขาเนี่ยดีนะถึงเขาผลักของเสียเนี่ยออก
ใช่ไหมคะ
อ่าถ้าสมมติว่ามันไม่ออกเนี่ยก็ตายเร็ว
ถ้ามันไม่ออก ใช่
พวกอ่าเป็นเอดส์เนี่ยนะ
ค่ะ
ถ้าเขายังเป็นออกตุ่มออกผื่นนะยังไม่ตายง่าย
ค่ะ อ๋อ เพราะว่ามันผลักออกใช่ไหม
อ่าถ้าแบบว่ามันขึ้นสมองเนี่ย เชื้อราหรือว่าเนี่ยมันขึ้นสมองแล้วเนี่ยมันผลักออกไม่ได้
ค่ะ เพราะฉะนั้นแสดงว่า
ถ้าตายเดี๋ยว
ของเสียสารเคมีที่อยู่ในตัวเนี่ย จะต้องใช้ปราณกับมโนธาตุช่วยผลักออกใช่ไหมคะอาจารย์
ก็คือแบบว่า แย่งที่กัน
เอาของดีเข้าไปแทน
อ่าเอาของดีเข้าไปแทนของเสียถูกผลักออกมา
ของเสียก็ล้นออกมา ก็เหมือนกับเวลาที่มันจะออกมาจะทรมานนิดหนึ่งใช่ไหม
นะก็ทรมานเราก็ต้องเอ่อเอ่อต่อมาเนี่ย จะจะพูดให้พวกที่สอนคนเป็นเอดส์เนี่ย
ค่ะ
ถ้าทำสมาธิแล้วเนี่ยถ้าเป็นผื่นเป็นตุ่มออกมา อย่าไปกินยาระงับมันนะปล่อยให้มันออกเต็มที่
ปล่อยให้มันออก ค่ะ
ช่วงนั้นน่ะ อย่าไปถ้าอายเนี่ยอย่าไปออกนอกบ้าน
ค่ะ
ก็พยายามขับขับให้มันออกเสร็จแล้วให้แผลมันแห้งแล้ว ถึงจะต้องออกเออถ้าอย่างเงี้ยจะได้หายถาวร
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราทำอย่างเงี้ยถ้ามันออกผื่นออกอะไรขึ้นมาเนี่ยเราก็กลัวเนี่ยไปกินยาหยุดอะไรเนี่ยมันก็จะค้างเติงออกไม่หมด
มันก็ออกไม่หมด ค่ะ
เสร็จแล้วพอเขาไปใช้เขาก็บอกว่า เออ เขาใช้แล้วเขาดีนะ คือหน้าเขาใส เขาอะไรอย่างเงี้ย หน้า
เขาเขามีปัญหาอะไรมาก่อนหรือเปล่าคะ ก่อนจะใช้
เป็นฝ้า
อ๋อ ค่ะ
เป็นเครื่องสำอางที่มีธรรมะอะ <chuckles>
ค่ะ <laughs> ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็น ไม่เคยพบ ไม่เคยเห็น
ค่ะ
ไม่เคยพบ พอดูแล้วก็ เออ อิ่มใจนะ
ค่ะ
พอดูแล้วมีความ เออ อิ่มใจแล้ว เราก็อยากใช้นะเนี่ย คือพอใช้แล้วไม่ผิดหวัง
ค่ะ
ใช้มาไม่มีปัญหาเลยค่ะ
ค่ะ
ไม่มีปัญหาเลยค่ะ ถูกด้วยดีด้วย <laughs> หาของถูกนี้ไม่มีราคาเซรั่มอะไรคะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ขวด สี่ร้อยห้าสิบ อะ <chuckles>
ก็ต้องการให้คนใช้ในชีวิตประจำวันได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าถ้าแพงมาก ๆ เนี่ย บางคนก็ซื้อได้ครั้งเดียว
ก็คือตอนแรกพอดูนะคะ พอดูเราก็ เออ ไม่รู้ว่าราคาเท่าไรนะ พอคุณน้อยพูดในทีวีอะ
ค่ะ
ของของเรามีราคาตั้งแต่ หนึ่งร้อย จนกระทั่งถึง พัน
ค่ะ
เออ เฮ้ย แสดงว่าไม่ <chuckles>
<chuckles>
ราคามิตรภาพ <chuckles> ราคาก็โดนใจด้วยค่ะ
ค่ะ
ไม่ต้อง
ค่ะ
ไม่ต้องให้เราคิดมากเลยว่าจะใช้หรือไม่ใช้
ค่ะ
คือพอเห็นราคาปุ๊บ
ค่ะ
โอ๊ย ได้เลย ตัดสินใจใช้ได้เลย
ค่ะ
พอใช้ไปเรามีความสุขนะคะ สุขใจค่ะ แล้วก็คอยดักติดตาม
ค่ะ
คอยดัก ติดตามทุกอาทิตย์เลย พอได้เวลาปุ๊บจะต้องนั่งรอเหมือนคนติดละคร
ค่ะ
ติด <chuckles>
<laughs>
ติดอะไรเงี้ย ก็ได้ธรรมะด้วย
ค่ะ ค่ะ
ได้ธรรมะด้วย ได้ เนาะ ได้ ได้ความสุขอะ ได้ความสุข ทั้งความสุข ทั้งทางผิวพรรณ ทางหน้าตาเรา ได้สุขใจ อะไรจะมาเท่าสุขใจล่ะคะ
ใช่ ค่ะ
ที่มีฝ้าข้างแก้มเนี่ย ก็มันหายไปเอง
ค่ะ ค่ะ
หายไปเลยตั้งแต่ใช้มานะคะ
ค่ะ
หายไปโดยที่ว่าแบบเหมือนกับเราก็ เราก็ไม่ได้คิดนะว่ามันจะต้องหาย ต้องหาย ก็คือเราก็ใช้ไปสบาย ๆ แล้วมันก็หายไปตอนไหนก็ไม่รู้ค่ะ <chuckles> ไม่ได้ค่ะ
ค่ะ จำไม่ได้ <clears throat>
ป้าแดงตรงนี้หายหมดแล้วเห็นไหม เมื่อก่อนป้าแดงห้อยเต็มหมดเลย
จริงเหรอ?
ค่ะ ตรงตามนี้เห็นไหมคะ
เออ ต้องไปดูรูปคราวที่แล้วเนาะ
ที่คุณน้อยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวถ้าป้าแดงใช้ไปจะต้องกระชับเก็บหมดเลยป้าแดงนะคะ
ค่ะ ๆ ๆ
ขึ้น ไม่ เมื่อก่อน โอ้โฮ ห้อยเป็น
แต่ขึ้นทุกคนนะเนี่ยของน้อยเนี่ยขึ้นเยอะ
อีกเที่ยวหนึ่งเนี่ยรู้สึกจะเจอลูกชายอาจารย์ที่ไม่สั่งเพราะเดี๋ยวถ้าโทรเข้ามือถือต้องเจออาจารย์แน่ๆอาจารย์จะต้องบอกว่า เอ่อทำได้แค่ไหนแล้วทำบุญได้แค่ไหนแต่เดี๋ยวมั่นใจว่าเดี๋ยวคิดว่าเออเดี๋ยวทำได้เยอะแล้วนะจากที่วันแรกที่คุยกับอาจารย์แล้วถึงวันนี้เดี๋ยวว่าเดี๋ยวทำได้เยอะแล้ว
อาจารย์มียานทิพย์
ก็เลย เอาเบอร์ตรงดีกว่าไม่เอาเบอร์มือถืออาจารย์ ไม่ใช่ไม่ถามก็ยังถามว่าเออดูดูเข้าใจดูทีวีหรือยังดูกี่ครั้งแล้วบอกดูหลายครั้งเลยค่ะดูมาเกือบสองเดือนแล้วค่ะเลยบอกเงี้ยแล้วเข้าใจทุกตัวไหมเข้าใจค่ะแล้วรู้ราคาหมดเลยค่ะรู้วิธีใช้ต้องรีบบอกเลยค่ะรีบ present เลยว่าเข้าใจหมดแล้วค่ะราคาก็รู้แล้วค่ะอันไหนเป็นอันไหนรู้แล้วค่ะแล้วเดี๋ยวเออจะโอนเงินไปนะคะแล้วเดี๋ยวจะแฟกซ์ไปให้เลยนะคะรีบรวบรับ บอกครับครับโอเค ได้แล้วลูกรีบมาบอกลูก
ชัยโยเลย
ลูกแม่สั่งได้แล้วลูกแล้วของเนี้ยใช้เวลาอยู่เกือบสองเดือนนะคะ
มาพูดกับเพื่อนว่าเฮ้ยฉันโทรไปว่ะ ดูดิใครไม่รู้ขายของภาษาอะไรวะเนี่ยบอกไม่ ดีอยู่แล้วไม่ต้องซื้อเออฉันก็งงว่ะ ไม่เคยเจอเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเพื่อนน่ะแทนที่จะห้าม
อ่า
ไม่เดี๋ยวกูโทรมั่งเบอร์มา
ก็ คน
เบอร์มาเดี๋ยวกูโทรมั่ง
คนนี้ก็เป็นสิวแล้วหน้าเขามันมากเลย
เดี๋ยวโทรเองได้ไหม จะขายไม่ขาย
มาขอเบอร์หน่อยเออเธอไปโทรไปคุยเองนะอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็โทรไปเอง
อุ้ยหน้าเขาดีเยอะอาจารย์เห็นปะล่ะไม่มีสิวเลย
มันแห้งเลย
เออมันแห้งปกติหน้าปานีมันนี่คือทอดไข่ได้เลยนะพี่
จากหน้ามัน โยม
หน้าเก่าอ่ะ
เดี๋ยวต้องให้เห็นหน้ามันนะ
แล้วอย่างปัดนี่ก็คือรูขุมขนกว้าง รูขุมขนจะกว้างทาแป้งนี่จะไม่สวย พอใช้ไปก็รูขุมขนจะกระชับหน้าจะเนียน
สิวเซียน
สิวเซียนรูขุมขนห่าง
ค่ะ
แล้วก็เป็นจุดดำๆเป็นเหมือนกระ
เป็นเป็นกระ
เป็นกระ
เป็นกระ
หน้า
ค่ะแล้วยังไง
แล้วก็ป้าให้สบู่ใช้สอง
แนะนำให้ใช้สบู่
สองอย่าง
สองอย่าง
คืออะไรบ้าง
ใช้สบู่อะโลเวล่ากับสบู่ฝ้า
ค่ะ
หายนะ
แล้วเล่าซิกี่วันจ๊ะ
ขาว
ฮะ
กี่วัน
ก็ วันแรกเลย
วันแรกเลย
ก็บอกกับพี่เขาไปก่อนที่ป้าจะให้วันหนึ่งบอกว่ามันสิวเซียนเต็มเลยก็ดูกระจกใช่ไหมก็จะไปเอาไข่มาพอกหน้าก็ลอก
ค่ะ เอาแกไข่แปดริ้วนี่ยังไงนะ
แล้วไข่มาพอกหน้าก็ลอกแล้วป้าบอกว่ามีสบู่มันมันใช้ได้อะ
ค่ะ
ก็ลองใช้ตอนคืนเลยเช้ามาแบบหน้าโล่งมากเลย
ค่ะ หน้าโล่ง
หายไป ตรงเนี้ยมันจะมีเยอะมากเลยตรงเนี้ยแล้วมันหลุดไปหมดเลยก็เลยใช้มาตลอด
อืม วันเดียวเนี่ยนะถ้าพูดไปมันเหมือนเวอร์นะเนี่ยนะ
อืม จริงๆนะคะ
จริงๆเอาคนใช้
ที่ที่ที่บูชามากับอาจารย์
ค่ะค่ะ เอ่อแท่งแกนพีระมิดใช่ไหมคะรู้สึกอะไรไหมคะ
ใช่ค่ะแท่งกัน มีความสุขอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
มันจะดูดปราณมโนธาตุมา
มันมันสงบอะค่ะอาจารย์
แล้วจริงไหมเดี๋ยวนี้เข้าใจดีขึ้นจริงไหม
รู้สึกว่าตอนนี้คือกล้าเข้าไปคุยด้วย แต่ก่อนเด็กจะเข้ามาหาเนี่ยเขาจะเช็คก่อนว่า พายุฝนอะไรเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ดูทิศทางลมอะไรอย่าง
ดูทิศทางลมก่อน
ค่ะ
ด้วยความที่เราดูแลเยอะอะค่ะในโบท็อก
แล้วแล้วผิวนี่เปลี่ยนไหมคะ
เปลี่ยนเปลี่ยนค่ะคือตอนนี้รู้สึกว่าผ่อง
ผ่องจริงๆเป็นคนผิ
อืม
จริงๆค่ะ
วดีค่ะอาจารย์
ใช่โอ้โหผิวตัวนี่เน
ผิวแข้งผิวีขาดีแต่ว่ากรรม
ยบมากเลย เออ
กรรมโทสะกรรม
ใช่ใช่
คือเห็นหน้าว่าสว่างขึ้นเลย
สว่าง
แต่เผื่อเราจะค้นพบก็ก็นานเหมือนกันคือทำร้ายตัวเองมานานด้วยความโมโหเนี่ยค่ะ
อืม อันนี้ต้องยกความดีให้พลังปราณและมโนธาตุของพระอาจารย์รักษ์คือพลังพีระมิดน่ะนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณอาจารย์อุบลผู้ซึ่งเป็นเป็นสื่อนำให้แบบเราเรา
ค่ะ
เขาเรียกว่าซาบซึ้งในทางธรรมมากมากขึ้น
ไม่ใช่ความดีของอาจารย์หรอก <laughs> ความเป็นบุญที่คุณสุรังสีไพ
ค่ะ ชี้ช่องอาจารย์ชี้ช่องให้เดิน
ค่ะเป็นเป็นผู้ชี้ค่ะเหมือนพระพุทธเจ้าที่บอกตถาคตเป็นแต่เพียงผู้บอกถ้าอาจารย์บอกแล้วคุณสุรังสีเนี่ยไม่เชื่อไม่ศรัทธาและไม่ทำคุณสุรังสีก็ไม่มีวันนี้
ค่ะ
แต่รู้สึกว่าตอนใช้ก้อนแรกอะ มันจะรู้สึกแบบเวลาล้างมันจะ